สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ อีกแค่3 วันเราก็จะสิ้นสุดปี แห่งความชุลมุน ความสนุกสนาน ความท้าทาย และก็มีการเมืองเศรษฐกิจที่ผันผวนทั้งในประเทศต่างประเทศเป็นอย่างยิ่ง ทรัมป์เป็นฮิตเลอร์ยุคใหม่หรือเปล่าที่คุณวิกรมตั้งหัวข้อไว้ตกลง บอกก่อน ฟันธงก่อน ว่าทรัมป์เป็น ฮิตเลอร์เผด็จการยุคใหม่หรือเปล่า
เออผมก็กำลังมีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมีใครที่มันจะทำแบบทรัมป์ไหม
อืมฮึ
คุณวิชัยลองคิดดูที่ทรัมป์เนี่ย ไม่พอใจที่ไหน
อืมฮึ
ก็บอกว่าอั๊วจะอาจจะไปยึดเรือ
เออแคนาดาเหรอให้อยู่มาเป็นรัฐที่51แล้วก็นายกจัสตินทรูโดมาเป็น
เออ
the governor
เออ
ว่าผู้ว่า
เออ
<laughs> พูดเฉยเลยนะ แล้วคนแคนาดาเขาว่ายังไงอ่ะผมไม่รู้
เออ
ว่าเขาบอกครึ่งประเทศก็อาจจะอยากเป็นนะแล้วทรัมป์บอกไงรู้ไหมเฮ้ยถ้าอยู่มาเป็นรัฐที่51ของไอนะอยู่เสียภาษีน้อยลงเยอะเลยนี่วิธีการขายไอเดีย
เออ
แต่เขาไม่สนใจเรื่องอธิปไตย เรื่องความภาคภูมิใจของคนแคนาดาประวัติศาสตร์อะไรเลยเหรอ นะก็ไม่แคร์เลยเหรอว่าคนที่เขาบอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องของความ
เออ
ศักดิ์ศรีของคนแคนาดานะเว้ยทรัมป์อยู่ดีๆอยู่จะมายึดไอเป็นรัฐที่51ได้ไงวะ
เอออันนี้เนี่ยมีใคร กล้าที่จะพูดอย่างนี้กับประเทศอื่นมั้ง
ไม่มี
ฮะอันนี้ข้อที่หนึ่งก่อน
ไม่แคร์ เออ
อันที่สองมาบอกเอ้ยไออันนี้เนี่ยลือเก็บเงินอัวมากไปเว้ย นะอัวเป็นคนที่ใช้ครองหรือมากที่สุด
เออ
เอ้ยแล้วก็ลือให้จีนมาก่อสร้างทำอะไรก็ไม่รู้ไอ้อันนี้จีนก็จะมีบทบาทอยู่ในคลองอันนี้นะ
เออ เออ
อัวจะขอยึดลือคืน
ปานามาปานามา
เออ เออไอ้คุณสุวิชัยถ้าเกิดว่าเป็น ผู้นำปานามาเนี่ย นะหรือเป็นผู้นำของประเทศอะไรก็แล้วแต่บอกเอออันเนี้ยหรือไม่ยุติธรรม คำว่ายุติธรรมเนี่ยมันก็ต้องมีมาตรฐานว่ามันมาจากตรงไหนใช่ไหม
เก็บค่าระวางเรือไอแพงไม่ยุติธรรมแล้วอยู่ยอมให้จีนมาคุมท่าเรือนี้เออเนี่ยเขาบอกจีนเขาโยนไปที่จีนเลยนะบอกอยู่ปล่อยให้จีนมายึด
เออ อืม
ไอเนี่ยอเมริกาขุดไอ้คลองนี้มา110 ปีนะเว้ยไอเนี่ยมีคนอเมริกันที่ไปขุดคลองตายไปตั้ง38,000คนนี้เข้าประวัติศาสตร์เข้าข้างตัวเองอย่างเดียวเลยนะไอ้ประวัติศาสตร์ที่
เออ
ไอ้วาดภาพว่าอเมริกานี่แย่มากไปเที่ยวยึดเขาเนี่ยไม่พูดถึงเลยนะทรัมป์
ตอนนี้คุณสุวิชัย ในโลกนี้นะถ้าจะมีการสร้างท่าเรือน้ำลึก
อืม
มีประเทศไหนบ้างที่จะสร้างท่าเรือน้ำลึกถูกเท่ากับจีน
เออ
แล้วก็มีประสิทธิภาพ
ใช่
แน่นอนคนเขาก็เลือกของถูก
อืม
แล้วก็มีประสิทธิภาพ
อืม
ทรัมป์วันนี้ที่พูดอย่างนี้หมายความว่าเป็นนักเลงโตไหมคุณวิชัย
อืมอืมใช่
เออเอออัวหรือเก็บอัวแพงอัวจะขอเอาอันนี้กลับมาอัวจะยึดเรือ
อืม อื
หรือไม่ก็บอกเอ้ยไอ้เกาะนี้ของลือนี่มันทำไมอ่ะ มันใหญ่นะที่สุดในโลก และมันอยู่ในภูมิศาสตร์ที่สำคัญนะ อัวคิดว่าอัวจะต้องไปทำฐานทัพของอัว ซึ่งอัวก็มีอยู่แล้วแต่มันทำไม่เต็มที่ไง อัวอยากจะขอซื้อประเทศไอ้เกาะนี้ของลือเลยอย่างนี้ทรัมป์วันหนึ่งวันใดมาบอกว่า ประเทศไทยอัวอยากจะขอซื้อภูเก็ตอ่ะ เป็นอย่างนั้นคุณวิชัยมองว่าไอ้อันเนี้ยมันไปคิดมาได้ยังไง
เออ เออ
ใช่ไหม
มาได้ยังไงใช่
คิดมาได้ยังไงผมไปถามเพื่อนๆคนญี่ปุ่นนะ หลายคนเลยบอกเฮ้ย ลือดูทรัมป์เขาตอนเนี้ยยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะเขาก็คิด 3-4 ข้อนี้แล้วเนี่ยหรือคิดว่าอย่างไงวะ มีหลายคนแค่พูดบอกว่าโอ้ไอไม่เคยคิดถึงเลยวะ ในโลกแห่งประชาธิปไตยในปัจจุบันแบบนี้นะ มีใครเขาจะคิดแล้วเขาจะกล้าทำแบบทรัมป์ ผมก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะหรือคิดว่าอย่างไงทรัมป์ทำไมถึงมีแนวคิดแบบนี้ เขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยมันเป็นพ่อค้า
ชัดเจน
ทรัมป์เนี่ยนะมันจะเอาแต่ประโยชน์ใส่ตัว แล้วทรัมป์ก็คิดว่าภายในวันที่ 20 มกราเนี่ยจะไม่มีใครในโลกนี้ใหญ่กว่าเขา มีใครในโลกนี้จะใหญ่กว่าทรัมป์ไหมหลังจากวันที่ 20 มกราคุณสุทธิชัย
ผมคิดว่าคนเดียวที่จะท้าชิงแชมป์ได้คือสีจิ้นผิงซึ่งคุณวิกรมต้องเชียร์ให้สีอย่าไปยอมทรัมป์นะเว้ย
แหมแต่เฮียสีเนี่ยอีกก็ดูของในกระเป๋าแล้วนะ ผมก็มามองว่า1 GDP หรือขนาดเศรษฐกิจของจีนเนี่ยนะ มันมีประมาณสัก 80% ของอเมริกาข้อที่หนึ่ง สองเนี่ยทางด้านกลาโหมเนี่ยอเมริกันเนี่ยมีงบประมาณใช้เข้าไปเนี่ยประมาณ 880,000 หรือเรียกว่า 900,000 ดีกว่า 900,000 ล้านในขณะที่จีน <laughs> ยังไม่ถึง 300,000 ล้านเลย เศษ1/3หรืออเมริกานี่ใหญ่กว่า3เท่า แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ การใช้เงิน เงินเนี่ยที่เป็นใช้ในการซื้อขายกันเนี่ยทั้งโลกเนี่ย ประมาณ70กว่า 80% เนี่ยของธุรกิจธุรกรรมในโลกเนี่ยเขาใช้ดอลลาร์ แล้วเงินหยวนล่ะ ยังไม่ถึง 5% เลย
ใช่
อย่างนี้เราจะไปสู้กับเขาอย่างไง
ยังเหนื่อยนะสู้ต้องเหนื่อยแต่ว่ายังไงก็จะยอมให้ทรัมป์มายึดทุกอย่างไม่ได้นะ
วันนี้ก็จีนเขาก็มีศักดิ์ศรี
ใช่
จีนเขาก็บอกว่าอัวยอมกลืนเลือด
ยอมกลืน
เอาแบบหนังเอาหนังบูตึงกับบูลิมมาเลยนะ
ยอมกลืนเลือดนะ
ไม่เป็นไรเลือกกิน ซุปหางวัว
เออ
อัวกลืนเลือด ไปก่อน
เออ
แต
เออ่
วันนี้ มันไม่ใช่หยุดแค่วันนี้อ้วจะมอง อีกสัก5 ปี10 ปีข้างหน้า
ก็เพราะว่าถ้ามอง5 ปี10 ปีทรัมป์นี่เก้า80 90แล้วอันนั้นไปแล้วพวก จีนเขายังอยู่ไงฉะนั้นต้องมองอนาคตนะคุณวิกรมผมมองประเทศไทยเหมือนกันนะผมไม่มองปี2 ปีข้างหน้าละ ผมมองว่าอนาคตประเทศไทยใน5 ปี10 ปีข้างหน้ามันจะเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญเลยเพราะว่านักการเมืองรุ่นเก่าๆแก่ๆปัจจุบันอะ ที่ยังยึดฐานอำนาจอยู่แล้วก็ยัง
อืม เออ
ทำให้ประเทศไทยไม่ขับเคลื่อนเนี่ย5 ปีอย่างนี้ไปพวกนี้หมดแล้วนะ
อืม
ฉะนั้นไม่ว่าคุณวิกรมกับผมยังจะอยู่หรือเปล่าเนี่ย5 ปีนะ เราก็ต้องมีความหวังว่าคนรุ่นใหม่ก็ต้องมองประเทศไทยที่สามารถแข่งกับคนอื่นได้เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสร้างคนไทยฉลาดขึ้น การศึกษาต้องดีขึ้นเนี่ยเราต้องมาอย่างนั้นฉะนั้นจีนก็ต้องมองทรัมป์ในลักษณะนี้ใช่ไหมว่าเฮ้ย
เออ
เวลาอยู่ข้างเราแน่นอนใช่หรือเปล่า
เอ๊ะมันมีเรื่องอะไรประหลาดอยู่เรื่องหนึ่งนะเฮียหยุ่น
อืม
ถ้าเฮียหยุ่นกับผมเนี่ยอายุเท่ากับทรัมป์นะ
อืม
ผมว่าเรานี่ก็อาจจะผมไม่รู้ผมอาจจะนั่งรถ นะมีล้อแล้วนะ
<laughs>
ไอ้ทรัมป์เนี่ยขนาดตอนนี้จะ80แล้ว
ใช่
ไอ้ทรัมป์เนี่ยนอนวันละกี่ชั่วโมงนะเฮียหยุ่น
ผมว่านอนไม่กี่ชั่วโมงหรอกว่าแกตื่นดึกๆก็ไม่ได้เขียนข้อความขึ้นโซเชียลมีเดีย
แล้วทรัมป์เนี่ยนะ
อืม
อีเนี่ยสมองของอีเนี่ยมันทำไมมันกระฉูดอะด้วยความคิดอะ
อืม อืมอืมอืม
ตลอดวินาทีทุกวินาทีเลยไหมที่แกลืมตาขึ้นมา
อืม อืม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 
คุณวิชัยคิดว่าหมดไป4 ปีเนี่ยทรัมป์อายุ80กว่าเนี่ย
อืม
ทรัมป์ยังแจ๋วไหมคุณวิชัยคิดว่า อะ
ไม่หรอกผมว่าภาคทรัมป์นี่อยู่ได้ด้วยไอ้ความคึกคักเนี่ยอยู่ด้วยอำนาจพอได้อำนาจนี่มันสดชื่นมากเลย
เออ
ถ้าวันไหนที่เกิดมีปัญหาแล้วก็มีโดนคดีอะไรหรือว่าพลาดอะไรนะทรัมป์นี่ถ้าเหี่ยวเหี่ยวทันทีนะคุณวิกรม
เออเออเออใช่
นะ
แต่ก่อนจะเหี่ยวเนี่ยก่อนจะเหี่ยว
สภาพจิต
<laughs> เฮียยุนก่อนจะเหี่ยวนี่ทรัมป์อีก็ผมไม่แน่ใจว่าทรัมป์อีกินนะ breakfast lunch and dinner มันเป็นอะไรนะ ผมชักมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเนี่ยทางวงการแพทย์เนี่ย
อืม
จะต้องไป นะวิจัยนะ
ใช่
เอออาหารของทรัมป์คืออะไรข้อหนึ่ง
ใช่
อันที่สองเนี่ยจิตใจของทรัมป์เนี่ย
อืม
เขาคิดอะไร
อืม
เขาทำจิตทำใจของเขาอย่างไง
อืม
นี่อย่าว่าผมไปไกลเลยผมเนี่ยอีกไม่กี่วันนี่ก็จะเริ่มเข้า72แล้ว
เออ
ผมรู้สึกว่ามันเริ่มมีอาการเดินแกว่งๆแล้วนะ
ใช่คุณวิกรมเองเหรอ
เออเออแต่เฮียหยุ่นนี่เช้าเช้า6 โมงยังเป้งตื่นมายังไปชุดบาสเกตบอลยังทำสมาธิยังอะไรต่ออะไรนี่เฮียหยุ่นเนี่ยผมว่าจัดรายการไปถึงประมาณเกือบ100แหละ
เออ
ผมว่า
ไม่หรอกไม่หรอก
เอาเห็นเฮียหยุ่นเนี่ยโอ้เวลาคุยเวลาทำรายการเวลาอะไรต่ออะไรเนี่ยเฮียหยุ่นนี่ไม่ได้จดอะไรเลยนะ
นะ
แต่ไอ้อะไรไอ้คลังคอมพิวเตอร์เฮียหยุ่นเนี่ย
ไม่หรอก
อาจจะเป็นเพราะเฮียหยุ่นเนี่ยเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็ก
ไม่จริงไม่
แล้วอันที่สองนี่เป็นคนชอบทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
อืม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 
ใช่ไหมอันที่สามนี่มองโลกนะเป็นแบบที่ท้าทาย
พยายาม พยายาม
คล้ายกับเฮียทรัมป์นะ
อืม
แต่เฮียทรัมป์เนี่ยนะอีมีความโลภอยู่ในตัว
อืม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 
ผมถามคุณสุทธิชัยซิว่า ในโลกนี้เมื่อกี้บอกว่ามีใครใหญ่กว่าทรัมป์ไหม
เออ
บอกว่าอาจจะมีแค่คนเดียวพอไปทาบรัศมี
อืม อืมอืม
ก็คือเฮียฉีแต่เฮียฉีเนี่ยยังห่างไกล
อืม
จากเฮียทรัมป์ในแง่ของเมื่อกี้ถ้าว่าทั้ง GDP ทั้งกลาโหมทั้งเงินดอลลาร์แล้วยังไม่พอ
อืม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 
ตลาด
อืม
ตลาดอเมริกันนี่มันใหญ่มาก
อืม
ใครๆก็ต้องการตลาดอเมริกา เห็นไหมฮะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย คนที่จะไปทาบเนี่ยมันต้อง tag team เพราะว่าชกเดียวๆนี่ไม่ไหว
อืม
ทำมันแรงดีเพราะว่าอาหารดีนะแล้วก็สมองดี
อืม
อารมณ์มีความทำไมคึกคักดี เราก็จะต้องมา tag team
อืม
วันนี้ก็บริกส์ใช่ไหมบริกส์ที่เขา tag team แต่บริกส์ tag team ขึ้นมาอินเดียก็ยัง ไม่ค่อยจะเต็มที่
<laughs>
ใช่หรือเปล่าเฮียโมดีแกก็กระยึกกระยักกระยึกกระยัก
ใช่ อืมอืม
คิดว่าวันนี้เนี่ยสินค้าที่เป็น total trade ระหว่างจีนกับอินเดียนะ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสัก120,000 ล้านเหรียญ
อืม
แต่ปรากฏว่าประมาณเกือบแสนล้านเหรียญเนี่ยอินเดียขาดดุลให้กับจีน
อืม
โอ้โหนี่
เลย
อินเดียกลัวอินเดียกลัวนะกลัวว่าถ้าเกิดว่ามี
อืม
อาเซียนบวก 6อ่ะ
อืม อืม
อินเดียจุกแน่นอน
อืมอืม
ฉะนั้นอินเดียเนี่ยก็ยังไม่เต็มที่กับจีน เพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดร่วมมือกับจีนเมื่อไหร่เนี่ยอินเดียเนี่ย
อย่าง อืมอืมอืม
นี่ ต้องมีของหายไปจากกระเป๋าเนี่ยเพราะถูกจีนมันล้วงเนี่ยนะ
อืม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 
โอ้ไปเยอะเลยฉะนั้นไอ้การที่จะไป team up ขึ้นมาเพื่อจะมาอัดกับทรัมป์เนี่ย ผมว่ามันยากนะ
อืม ยากไหมยากนะ
ยากฉะนั้นทรัมป์ไปดิดลูกคิดไปกดคาซิโอ ปั๊บออกมามันเป็นผลเลยนี่คุณวิชัยว่าเฮ้ย
อืมอืม
no one เขาเรียกว่า
อืม
New World Order
อืม
อัวจะต้องจัดใหม่
อืม
อัวจะต้องทำอันนี้ใหม่เพื่อให้อเมริกาเนี่ยเป็นผู้นำอย่างแท้จริง
เออเว้ย
แล้วการที่จะเป็นอเมริกาเป็นผู้นำอย่างแท้จริงก็จะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่งว่าจะต้องลดการขาดดุลเพื่อจะบีบไอ้พวกเนี้ยที่มันไปผลิตอยู่ข้างนอก
อืม
แล้วก็ได้ราคาต่ำส่งมาขายของราคาถูกในอเมริกา
อืมอืมอืม
ว่าจะต้องบีบคอไอ้พวกเนี้ย เอ้ยเองเนี่ยถ้าจะขายของมาให้อเมริกานะ
อืมอืม
เองจะต้องเสียภาษีดังเรียกว่าเยอะ
อืมอืมอืม
แล้ววิธีที่จะไม่เสียภาษีเลยคือ
อืมอืมอืม
เองย้าย
ย้ายมา
มาอยู่ในอเมริกาเอ้าแล้วก็บอกว่าเอ้าก็ย้ายมาแล้ว
อืม
ไปผลิตในอเมริกาของก็แพงเด้อย่างนี้ผู้บริโภคในอเมริกาก็เป็นยังไง
เออ อืมอืม
เสียตังค์
อืม
เพิ่มขึ้น
อืม
ทรัมป์เขาบอกว่าผมคิดไว้ในใจนะ
เออ
ผมคิดไว้ในใจว่าไอ้ทรัมป์ก็บอกว่าเอ้ยหรือมานะ หรือไม่ต้องใช้แรงงานเพราะว่ากำลังจะไล่ไอ้พวกที่ทำไมเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายออกไปล้านคนเนี่ย
อืม เออ
อัวจะให้ลือใช้ AI
AI AI
เออแล้วอัวจะให้สิทธิประโยชน์หรือ
เออ
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะ
อัวจะก๊อปมาจากดูไบ
อืมอืมอืม
ดูไบเนี่ย
อืม
ลือมาเลยนะภาษีอะไรก็ไม่ต้องเสีย
อืม
สัญชาติอะไรก็สามารถซื้อที่ได้
อืมอืม
แล้วอัวจะสนับสนุนนะเรื่องสิทธิประโยชน์หรือเต็มสูบเลย
เออ เออ
เอาคุณวิชัยคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
อืมอืม
ถ้าเกิดทรัมป์จะทำแบบนี้
อืม
มันจะมีการโยกย้าย โรงงานเข้าไปอยู่ในอเมริกาเพิ่มขึ้นไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดมีโรงงานไปผลิตในอเมริกามากขึ้นเนี่ย
อืม
ความเข้มแข็ง ของอเมริกาเนี่ย คุณวิชัยคิดว่าจะเป็นยังไง
อืม อืมอืม
ในด้านเศรษฐกิจ
ก็จะกลายเป็น New World Order ระเบียบโลกใหม่ที่ทรัมป์ต้องการเป็นผู้ dominate เป็นผู้คุมแล้วมันก็จะสร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายจีนและรัสเซียและอีก BRICS กลุ่ม BRICS แล้วก็โลกมันก็จะแตกเป็นสองเสียงคุณต้องเลือกเอาทรัมป์บอกอยู่ต้องเลือกเอาระหว่างอเมริกาหรือ คนที่ไม่ใช่อเมริกาสองอย่างเลยนะ
เออใช่
อืม
ใช่ไหมวันนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยอะไรมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
อืม ใช่
คุณเฮียยุน
ก็มันก็จะเกิดระเบียบโลกใหม่ที่มันวุ่นวายปั่นป่วนเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าทรัมป์อยู่ดีๆจะมีเงื่อนไขอะไรใหม่ต่อรองกับใครยังไง
อืม
ทรัมป์ก็จะไปกดดันแม้กระทั่งพันธมิตรอย่างนาโต้ยุโรปเขาก็บอกไม่เอาผมคบกับรัสเซียดีกว่าปูตินกับไอพูดกันรู้เรื่องมากกว่า
อืม อืมอืม
แล้วที่เขาอ้างเขาอ้างว่าเขาจะสร้างสันติภาพขึ้นมาแล้วเราก็เชื่อได้ไงว่าไอ้สันติภาพเขามันไม่ได้หมายถึงเรื่องการค้าขายเอาประโยชน์อเมริกาอย่างเดียว
วัน เออใช่ เออ อืม
และยังขู่ด้วยใช่ไหมว่าบริกส์อยู่จะเอาสร้างเงินสกุลเข้ามาแทนดอลลาร์เหรอ อาจจะคิดภาษีอยู่100%นะสินค้าต่างๆแล้วไทยเราก็เป็นเดี๋ยวนี้มาเข้ามาเป็น partner แล้วนะเป็นหุ้นส่วนบริกส์นะก็ประกาศ วันก่อนว่าเราเป็นหนึ่งในเก้าประเทศใหม่ที่เป็น partner เดี๋ยวทรัมป์บอกเอ้ยไทยหนึ่ง you มีดุลการค้าเกินกับ I สอง you เป็นพวกบริกส์หรือไง you ไม่ชอบดอลลาร์หรือไงเฮ้ย
เออ
เอายุ่งเลยสิ
เออ
ยุ่งเลยสิ
เออ ฉะนั้นวันนี้นะ ถ้าเรามา เอาอะไรนะเอา
อืม
AI
อืม
ของโลกเปลี่ยนสีมา
อืม
เขียนโปรแกรมดู
เออ
ว่าภาพมันจะเป็นยังไงนะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามันเกิดอย่างนั้นเราก็ต้องเอาภาพมาวิเคราะห์ดูว่า
อืม ใช่
เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
อืม
จากเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีประมาณสัก80ล้านล้านเหรียญ
อืม อืมอืม
อเมริกาเนี่ยมีไปประมาณเศษ1/4
เออ
ยุโรปก็มีไปประมาณเศษ1/4
อืมอืมอืม
ยุโรปกับอเมริกามันถึงมันจะทะเลาะกันยังไงยังไงเนี่ย มันจับมือกันเมื่อไหร่ตุ้ม
อืม
มันมีขนาดเศรษฐกิจเท่ากับครึ่งหนึ่งของโลกละ
ใช่ ใช่
เอ้าแล้วครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ยทรัมป์เขามองเห็นแล้วไพ่ของเขาก็คือว่าโอ้โห
อืม
อัวมีขนาด นะครึ่งหนึ่งของโลก
อืม อืม
ฉะนั้นอัวถ้าจะบีบเนี่ยนะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ลือจะขายเข้ามาในตลาดที่อัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
อืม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 
อัวจะขึ้นภาษีมันเลย
เออ
ขึ้นมันทุกอย่างจะตั้งแต่ 10% ไปถึง 100%
อืม
คุณวิชัยคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
วุ่นวายและโลกก็จะปั่นป่วนเพราะมันไม่มีกติกาแล้วไงคุณวิกรม
เออ WTO
อืม WTO เขาก็ไม่เอาเขาออกเขาเอามันก็ออกจาก
เออ
WHO แล้วนะ แล้วเขาก็จะอาจจะออกจาก WTO แล้วเขาก็จะยิ่งใหญ่เข้าคนเดียวทุกคนต้องมาหาฉัน
อืม
มันก็จะกลับไปสู่ไอ้มหาอำนาจแบบเห็นแก่ตัวแบบที่ฉันต้องได้คนเดียวเนี่ย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะโลกใบนี้จะเป็นอย่างนั้นนะ
เอาวันนี้ถ้าเกิดเฮียหยุ่นกับผมเนี่ยเป็นอเมริกัน
เออ
นะเรากำลังพูด in America
เออเออ
เออ
อืม
เราสองคนนี่กำลังนั่งอยู่ในอเมริกาที่เรา เป็นคนอเมริกัน
อืม
วันนี้ บอกว่าหัวหน้าเราประกาศมาบอกว่าต่อไป นะโรงงานโลกจะต้องมาอยู่ที่อเมริกา
อืม เออ
คุณสุวิชัยเป็นอเมริกัน คุณสุวิชัยรู้สึกยังไงกับคำพูดตรงนี้
อืม คนอเมริกันก็แล้วแต่มันแบ่งครึ่งต่อครึ่งคนอเมริกันที่บอกทรัมป์ทำถูกแล้วถูกต้องสุดยอดกับอีกครึ่งบอก
เออ เออเออเออ
ไม่ไหวเว้ยทรัมป์นี่ ทำลายอเมริกาหมดโลกทั้งโลกปั่นป่วนไม่เอาเว้ยมันก็จะแบ่งเกือบครึ่งต่อครึ่งนะดูจากคะแนนเลือกตั้งคราวที่ผ่านมา
คราวนี้ทรัมป์ก็บอกว่าเอ้ย อัวจะทำให้ทุกอย่างมาอยู่ที่อเมริกา
อืม
ทุกอย่างจะต้องมาเจริญที่สุดในโลก
อืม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 
ด้วยการหนึ่งอัวจะย้ายโรงงาน
อืม
นะมาที่อเมริกา
อืมอืม
คราวที่แล้วนี่ประธานซอฟต์แบงก์ บอกว่ากับทรัมป์บอกอัวจะไปลงทุนในอเมริกา
อืม
100,000 ล้าน
อืม
ทรัมป์บอกเฮ้ย มันน้อยไป
อืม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 
ทรัมป์ก็ยื่นมือไปจับแล้วขยับเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็จ้องหน้าไอ้ประธานซอฟต์แบงก์
เออ
อัวขอเป็น200,000
เออ
ล้าน ไอ้ประธานซอฟต์แบงก์ก็อ้อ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 หัวเราะแบบอ้ออ้ออ้อไปแล้วโอ้โอเคโอเค เห็นไหมทรัมป์มีวิธีจากแสนล้านเนี่ย
อืม อืม
เท่ากับ20กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณ20%ของ GDP ไทยเลยนะ
อืม
คุณสุวิชัย
อืม
โอ้แล้วเพิ่มเป็น200,000 ล้านเนี่ยยกตัวอย่างนะ
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าโรงงานต่างๆมันถูกขึ้น มาภาษีตั้งแต่10%ไปถึง100% แล้วจะไม่เสียภาษีเลยถ้าเกิดว่ามาผลิตที่อเมริกาแล้วอเมริกันก็บอกเอ้ยอัวจะให้เต็มที่เลยสิทธิประโยชน์กับหรือไม่ต้องใช้แรงงาน
อืม เออ
ก็คือใช้ AI
เออเว้ย
แล้วก็หรือก็ไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องอะไรทั้งอย่างแล้วอัวจะให้สิทธิประโยชน์หรือเต็มที่
เออ อืมอืมอืม
คุณสุทธิชัยคิดว่า
อืม
โรงงานต่างๆเนี่ยถ้าเขาไปดีดลูกคิดมาว่า
อืม อืม
ค่า เรียกสายการผลิต
อืม
นะถ้าไปใช้ AI แล้วก็ผลิตในอเมริกาสมมุติว่า10เหรียญ
อืม
กับการที่เขาผลิตอยู่ข้างนอก แล้วขายไปที่อเมริกา
อืม อืม
มันเป็น11เหรียญ
อืมอืม
ฉะนั้นถ้าผลิตในอเมริกามันก็มีต้นทุนที่ทำไมล่ะถูกลง
อืม
คุณสุวิชัยคิดว่าเขาจะ
อืม
มีความคิดที่จะย้ายไปอเมริกาไหมล่ะ
ไม่มีในแง่ความคุ้มทุนเนี่ยมันไม่มีเหตุผล
ฮะ
แต่
อืม
การเมืองจะถูกบีบระยะสั้นเพราะเขารู้ว่าทรัมป์ก็อยู่แค่4
เออ
ปี
อืม
ฉะนั้นเขาก็จะประคองไปโอเคทำเป็นเอาใจทรัมป์หน่อยแต่ว่าก็ต้องมีแผนสอง แผนสำรองใช่ไหมถ้าคุณวิกรมเป็นนักธุรกิจคุณวิกรมก็ต้องมีสองแผนใช่ไหมล่ะ
ใช่ เออเออ แต่คราวนี้มันก็มีว่า <laughs> ไอ้4 ปีเนี่ยโรงงานเนี่ยหายใจไม่หมดอะทั่วท้องอะ
เออ ใช่
ถังออกซิเจนหมดก่อน
ใช่ จะรอดไหมอ่ะ4 ปี
เออมันก็เนี่ยยกตัวอย่างอย่างกับไอ้โซล่าแผงเนี่ย
อืม
เออนะตอนนี้เนี่ย
อืม
ในนิคมอมตะเนี่ยนะ มันปิด มันเกือบจะปิดไปแล้วเนี่ยประมาณสัก3-4 โรงแล้วนะ
ผิดไปเพราะ
ก็เพราะว่าภาษีที่อเมริกาเตรียมที่จะขึ้นไง
อืม
เออเนี่ย สิ่งที่อเมริกาบอกมาเอ้ย ไอโรงงาน นะไอแผงโซล่าเนี่ยนะ ตั้งแต่เวียดนามตั้งแต่มาเลตั้งแต่ไทยนะ พวกลือเตรียมไหมนะว่าจะขึ้นภาษีลือ
นี่ขนาดไม่ได้ยังไม่ได้ทำขู่เฉยๆนี่ก็มีผลแล้วเหรอมี
โอ้มีผลแล้ว โรงงานแผงโซล่า
อืม
นะในอมตะนี่ก็กระดอกกระแดกกระดอกกระแดก
อืมอืม
ผมนี่กำลังดูว่าเอ๊ะผมจะช่วยเขายังไงดี
อืมอืม
ที่จะให้เขาเนี่ย
อืม
นะ
อืม
สามารถที่ยังผลิต อยู่นอกอเมริกาได้
อืม
ไปนั่งคิดนอนคิดมาตอนนี้มีทางออกแล้ว
เออยังไงอ่ะเออสุดยอดนี่ช่วยคิดหน่อย
ต้องไปหาทางออก ที่ไปผลิตในประเทศที่มีรายได้ต่อหัวต่ำที่สุดในโลก
อืม
แล้วอันนั้นก็อาจจะต้องมาดูพื้นที่
ดูที่ อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นไปเนี่ยการที่ไปสแตมป์
อืม
product of นะประเทศนั้นๆเนี่ย มันอาจจะเป็นทางรอด แต่ก็ไม่ใช่ทางรอดตลอดไป
อืม อืมอืม
แต่อย่างน้อยเนี่ยผมว่า5 ปี 10 ปีเนี่ยมันน่าจะอยู่ได้
อืมอืมอืม
ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปคิดหาลู่ทางเพราะว่าผมเชื่อว่าทรัมป์เนี่ย
อืม
กฎคาซิโอ ที่อยู่ในมือนะ
อืม อืมอืม
ผมว่าเขาเห็นเลยล่ะว่าตลาดมันอยู่ในมืออเมริกา
อืม เออ
นโยบายและการตัดสินใจเนี่ยมันอยู่ในมือเขา
อืม
และถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นภาษีเป็น 100% ไปนี่
อืม
ไอ้บริษัทที่มันขายสินค้า มาที่อเมริกามันต้องตายอย่างเขียด
อืม เอายังเขียนเลยอ่ะ
ตายอย่างเขียด แล้วถ้าเกิดมันต้องการเป็นกบมันไม่ต้องตายอย่างเขียด เราก็จะให้สิทธิประโยชน์
อืม
ให้เทคโนโลยีให้อะไรต่ออะไร
อืม
อย่างนี้เนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันจะไม่ตายอย่างเขียด มันอาจจะมีเขาเรียกว่าเหมือนป๊อปอายอ่ะกินผักอ่ะกระป๋องใช่ไหมปึ๊บขึ้นมามีพลัง
อืม อืมอืม
คุณนิชัยดูป๊อปอายตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมล่ะ
ได้แน่นอนอืม
มันจะกลายเป็นป๊อปอายสอง
เออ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 
ขึ้นมาว่าทำสองเนี่ยจะทำไมล่ะ
อืม
จะใช้สูตรที่บอกว่าทั้งตบ ทั้งตืบ
อืม อืม
แล้วก็ให้ผลประโยชน์
เอออืม
นั่นก็เป็นการตอบแทนว่าเอ๊ะหรือย้ายมา
อืม
แล้วไม่พอที่ทางพวกนี้จะย้ายมาผลิตในอเมริกา ยังขอให้ขายเข้าไปในนาฟตา
อืม นับตาว้าว
เข้าไปอีก
อืม
โดยที่ไม่ต้องเสีย นะภาษี
อืม
แคนาดาเฮ้ย หรือได้ดุลการค้าอเมริกามาตลอด
อืม อืม
เฮ้ยเม็กซิโก
อืม
นะหรือต้องซื้อสินค้าที่ผลิตในอเมริกา ในราคาที่ทำไมสูงขึ้นแต่
อืม อืม
หรือควรจะต้องสนับสนุนเพราะว่าหรือได้ดุลกับอัวไง
เออใช่ ใช่
ถ้าเกิดว่ามันเป็นสูตรนี้คุณทิชัยคิดว่าอย่างไง
อืมน่าสนใจ น่าสน
อะ น่าสนใจ
น่าใช่ นี่แหละพอดีเวลาหมดพอดีแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคุยวันนี้มันมีผลสำคัญมากนะต่อปีหน้าปีหน้ามันอีก3 วันเท่านั้นนะครับฉะนั้นวิกรมต้องเตรียมการที่จะช่วย save โลกจาก โดนัลด์ทรัมป์ วิกรมเท่านั้นที่จะช่วยปกป้องโลกจากอันตราย
โอ
ของ
้
เผด็จการฮิตเลอร์ยุคใหม่ที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ และประชาชนในอาเซียนควรจะคิดอย่างไร เราต้องมาพูดคุยกันวันนี้ต้องขอบคุณมากครับคุณวิกรมครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ
ใช่ละ ครับ ขอคารวะแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดไปครับท่านลุง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ